Here in Bangkok, growing number of men shoppers are looking for pearl jewelry these days, and this is a new trend. So I hope to kickstart the launch of PASSIONOIR collection, and we hope to drive up this new trend in Bangkok. The collection is inspired by the chemical reaction brought by the strong contrast between the beauty of pearls and powerful, mysterious black color. It will become more gender-free. I'm very happy to introduce the full lineup of the PASSIONOIR collection items for the first time in Bangkok today.
จริงๆ ไข่มุกเนี่ยมันมีเสน่ห์มากๆ ในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ สามารถที่จะ mix กับเครื่องประดับที่เป็น silver หรือว่าเป็น diamond อย่างเงี้ยค่ะ ประทับใจแบรนด์ MIKIMOTO อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ไข่มุกที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีตำนานมากของที่ญี่ปุ่นนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะคอลเลกชัน PASSIONOIR ของ MIKIMOTO นะคะ เป็นคอลเลกชันที่มีความเท่ มีความ masculine ใส่ได้ทั้งยูนิเซ็กซ์ผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็สามารถใช้ได้ everyday ก็เลยชื่นชอบมากค่ะ
ชิ้นที่ชอบที่สุดเนี่ยก็จะเป็นชิ้นที่เป็นสร้อยคอค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นสร้อยคอแบบที่มีความพิเศษ มีความแบบเป็นสีดำเนาะแล้วก็มันยังมีแบบลักษณะที่เป็นตัว M อะค่ะ ก็คือแบบรู้สึกว่าใส่แล้วดูเป็น signature ดีค่ะ
ผมรู้สึกว่า PASSIONOIR ครับมันใส่ง่ายครับ ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่า MIKIMOTO จะมีคอลเลคชันสำหรับผู้ชาย ประทับใจกับคอลเลคชันนี้มากครับ ผมชอบชิ้นนี้มากที่สุดเลย เพราะผมเป็นคนใส่แหวนอยู่แล้ว ครับบวกกับกำไลข้อมือที่ผมชอบมาก แล้วมันมีลูกเล่นที่มันเป็นเหลี่ยมๆตรงนี้ เท่ครับ
MIKIMOTO คือเราได้ยินชื่อนี้มาตั้งนานแล้วนะฮะแต่ว่าเราจะเห็นในภาพที่ว่าคุณย่า คุณแม่เนี่ยใช้ตั้งแต่เด็กๆ คือเราเห็นว่าเออสร้อยมุกเนี่ยมันน่าจะเป็นสำหรับผู้หญิง แต่ว่าตอนนี้ได้ launch collection ใหม่มา ซึ่งก็เป็น unisex ขึ้นผู้ชายก็สามารถใส่ได้จริงในชีวิตประจำวัน แล้วมันก็ดูแบบว่ามีความแบบอัปเดตขึ้น มีความทันสมัยขึ้น
ส่วนบอลมองว่าแบบสีดำอ่ะมันเป็นสีที่แบบ มันอมตะมากนะครับ แล้วก็ MIKIMOTO เขามาทำสีดำขึ้นมาอย่างเงี้ยครับบอลมองว่ามันทำให้ผู้ชายหลาย ๆ คนเนี่ยที่เขาไม่เคยที่จะใส่มุกสีดำหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะอยากแบบเฮ้ยมันสนุกขึ้นนะ อย่างวันนี้ที่บอลหยิบมาบอลมองว่า ตอนเนี้ยแฟชั่นมันเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วครับ มันไม่มีผู้หญิงผู้ชายแล้ว บางทีผู้ชายก็อาจจะอยากเอาของผู้หญิงมาใส่แล้วก็mix mix กันไป มันก็สนุกแล้วมันก็กลมกล่อม
การออกแบบของคอลเลกชันนี้นะคะ สวยมากค่ะ เพราะว่าใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยเป็นยูนิเซ็กแล้วก็ปกติเห็นว่าไข่มุกจะมีแต่สีขาว แต่ว่าวันนี้ก็มันมีสีดำด้วย สามารถใส่ได้กับทุกชุด แล้วก็ใส่ได้กับในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
คอลเลคชัน PASSIONOIR นะคะ ก็ถือว่าเป็นคอลเลคชันหนึ่งที่น่าสนใจ มีการ mix and match นะคะ แล้วก็ใช้มุกสีดำ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็สวยค่ะ ชิ้นที่ชอบเป็นพิเศษก็ชิ้นนี้ ก็เห็นปุ๊บก็ชอบเลย เพราะว่าชอบจิวเวลรี่อะไรที่เล็กๆ สามารถ mix ใส่ได้ทุกวัน ก็จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่ตุ้มหูตุ้งติ้งเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าชอบชุดนี้ค่ะ มีความรู้สึกว่าสามารถ mix ใส่ได้หลากหลายสไตล์นะคะ ได้ทั้งเปรี้ยวหวานแอบเท่เล็กๆค่ะ